เน้นนะคะเหมาะสำหรับพืชที่ลงดินนะคะท่อ พี วี ซี เก่าๆแบบนี้เราจะนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างสวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะค่ะวันนี้ยายแมวมีท่อ พี วี ซี ไซส์นี้ขนาดนี้นะคะเราจะนำมาทำประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ เดี๋ยวเราจะนำท่อ พี วี ซี เก่าๆท่อนี้นะคะมาทำที่ให้น้ำให้ปุ๋ยกับต้นพืชนะคะให้แบบโดยตรงนะคะเดี๋ยวมาลงมือทำกันค่ะวัสดุก็ไม่ยากนะคะก็จะมีท่อ พี วี ซี เก่าๆนี่เลยค่ะท่อหนึ่งนะคะยาวก็ประมาณไม่ถึงฟุตจีนนะคะเกือบๆนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสว่านนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่มีสว่านใช้ตะปูไซส์ใหญ่หน่อยก็ได้นะคะเจาะท่อ พี วี ซี ให้เป็นรูเดี๋ยวมาเจาะกันค่ะ เราก็เสร็จแล้วนะคะเจาะทั้งหมดหกรูแค่นี้ก็พอแล้วนะคะก็สำหรับต้นพืชนะคะให้อาหารโดยตรงและน้ำโดยตรงนะคะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะค่ะวันนี้เราก็จะมาทำที่ให้อาหารและให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะกับต้นพืชในกระถางนะคะก็ไม่ยากนะคะเพียงแค่เราขุดดินลงไปข้างๆกระถางนะคะแต่ระมัดระวังอย่าให้โดนรากนะคะเพื่อนๆ ค่ะหลังจากที่เราขุดพอแค่นี้นะคะกระถางเขาจะเล็กไปนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆมีกระถางใหญ่กว่านี้ก็จะดีนะคะเสร็จแล้วเราก็จะนำท่อฝังลงไปค่ะ นี่ก็จะเป็นที่ให้อาหารและน้ำทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะก็จะเป็นทางตรงให้กับต้นพืชของเรานะคะเดี๋ยวเรามาให้น้ำทางท่อ พี วี ซี กันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการทำท่อเพื่อให้อาหารและให้น้ำโดยตรงกับต้นพืชนะคะ เน้นนะคะเหมาะสำหรับพืชที่ลงดินนะคะก็คิดซะว่ายายแมวทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับพืชในกระถางนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ลองทำดูนะคะทำเองเห็นผลค่ะ